สวัสดีจ้าพี่พี่สวัสดีช่วง เที่ยง <laughs>
บัวสั่งมาใหม่แบบสวยเลย
บัวงามงามจ้า
นะแต่ว่าน้ำเราอาจจะลึกกว่าเขานะ
ไม่ไม่เอาไปทางนู้นป้าป้านู่น
น่าจะลอยข้ามมันนี่
<laughs> อ่าโอเคหลังวันไปรอฝั่งนู้นพ่อใหญ่อยากเล่นน้ำกลางเว้นจ้ะ ข้าจิมาปลูกบัวสีกันนะคะ ลูกเพิ่นก็จะเห็นหุ่นอุ
โอ้ย
้ยแลนไปหา
ปลามันกินอาหารเก่งแท้พ่อไม่มีเงิน
คือคักเลย พูด อุ้ยเพิ่นได้ยินเสียงพ่อเพิ่นพุ่น โอ้ยอยู่ใส่กระลอยมาหา ไปกันจ้ะ
เออเออกินอะไรลูก
คล่องหน่อยพ่อใหญ่มีปลาหน่อยน้ำนะจ๊ะนี่ ปลาซิว เตรียมเลย
เอาตรงไหนตรงไหน
เอ่อกระเจี๊ยบเขียวจ้านี่ขยายออกไปว่าง
ก็เอาใส่เหมือนกันนี่แหละแต่ใส่สับกันเลยบ่
สับกันเลยค่ะ
ให้มันขี่ขี่ขึ้นบ่
ใช่ใช่นี่แถวนี้แถวนี้สามต้นแล้วก็ขยับมาตรงนี้อีกสามต้น
เอาเดี๋ยวตรงนู้นบ่เดี๋ยวนี้
ใช่
ริมสะพานนู่น
จ้าเพราะว่าจะถ่ายรูปกันตรง
อ๋อนึกว่าจะอยู่ตรงนี้
ไม่ค่ะจะถ่ายรูปกันตรงนี้โอ้พี่พี่เบิ้งป้าผู้ใหญ่มันมาเล่นอยู่นี่
ไอ้ตรงนี้นี่สามต้นไปไหนหมดแล้วเนี่ย
น้ำท่วม
ฮะ
อยู่หันละ
มันตายหมดแล้วบ่
บริวน้ำท่วม
อันนี้มันขาดได้นี่ไม่ใช่ด้วย น้ำมันท่วมเอาสีนี้ก่อนเนาะ
จ้า สีไหนก็ปลูกเถอะ
โอ้ยมันดอกฮักพอดีดิ
<laughs> แต่มารอบนี้ก็ยาวกว่าเดิมนะพี่ เหลือเซตสุดท้ายพอดีที่สั่ง
มันก็ให้ยาวกว่าเดิมมันถูกแล้วเพราะว่าน้ำเราลึกมากนะตอนนี้แต่ความลึกจะไม่ขึ้นอีกแล้วนะครับเพราะว่าน้ำมันออกละ คือที่เรา นั่นไว้มันออก
อาทิตย์ปลูกรอบก่อนนะ อะไรอะลอยลอยอยู่นะคือดอกเขาเหรอพ่อใหญ่หรือดอกของไม่ใช่ค่ะตัวนู้นตัวนู้น
นี่ ตัวนี้
ซ้ายมือนะ
ตัวนี้
อ่าฮะ
ดอกอื่น
อ๋อดอกอื่น โอเค
ดอกเขา ดอกเขายังอยู่ในน้ำนี่นี่จมน้ำเลยเนี่ยตายแล้วมั้งเน่าแล้วมั้ง
เดี๋ยวเขาก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นมาใหม่
สีนี้เราสลับกับสีนี้ว่ะ
ใส่เลยค่ะใส่เลยเออมันจะสวยๆโอ้ยเป็นยังสิขึ้นบ่ได้บัวกับน้ำเป็นของคู่กัน
มันไม่ขึ้นไม่ได้หรอกเนี่ยมันลึก โอ้ยมันก็ มันลึกมันใช้ไม่ได
มัน้มีกอที่ยาวที่สุดอยู่เอาตัวนี้ไปใส่ริมโน้น อ่า
ไม่ยาวกัน
โน่นตัวเขียวใหญ่ๆนะยาวมาก
นี่
ไม่ค่ะตัวเขียวใหญ่ๆลึกๆอ่ะเออเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
นี่
เอาเขียวใหญ่ๆนะใส่ตรงกลางไอ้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 ดองแดงนะไปใส่ข้างนอก
เออ ยาวกว่านิดนึง ปึ๊บ
โอ้ไม่พอสามวันรอบก็ใหญ่มันก็ทอดเยอะถอดยอดละบัวเนาะ
โอ้ย
ของอยู่กับน้ำ
ถ้าตายก็เสียดายนะเพราะว่าแทนที่เราจะปลูกให้มัน เราค่อยขยายลงมาก็ได้โอ้ยมันจมน้ำเหลือเกิน จะตายอาศัยนี่เลยไหม ขอบนี่
ได้ได้ไอ้ขอบมาก็ได้
ขอบนี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวเรามันขยายลงได้
อืม อย่าตื่นไล่คอมันสิบ่ซื้อ อยากให้มันถอดยอดสวยๆอ่าโอเค บ่ ขนาดบ่แดดยังหัวหลานเนาะแสดงสีรวยแล้วเด้นี่
เฮ้ยคอย
เจ้าอืม
หัวหลาน ยืนคู่
<laughs> หัวหลานเล่นกูเว้ายาก
สวยแล้วนี่น่าจะขายกัน นี่เรามุมฝั่งนี้ โอ้ตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่ได้นี่ตื่นอยู่นี่
ได้ได้
ตรงนี้เนาะ
เนี่ยเวลาเวลาถ่ายรูปนี่สิเนาะก็จะนั่งเซลฟี่อย่างสินะนั่งเซลฟี่
โอ้มีคนมาสืบฝีนำบ่เนาะ
เออเซลฟี่แล้วก็ไปของคุณบ่มีก็เซลกันเองนะสองคนผัวเมีย
โอ้เกือบเกือบไม่พ้นนะเนี่ย
ได้ได้
มีใบพ้นใบหนึ่งก็น่าจะอยู่ได้เนาะ
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
เพราะมันสังเคราะห์แสงได้แต่มันจะยืดขึ้นมาหรือเปล่ามันต้องรออายุมันได้ไม่ว่ากว่ารากมันจะออกเนาะ
พวกนั้นได้แล้วนะพวกนั้นนะเก่งแล้ว
ตัวนั้นน่าจะใช้ได้แล้วมันไหลแล้วเนาะ ทีนี้ก็กลัวถอนขึ้นมานะครับเนี่ยผมมันลึกเลย น้ำลึกมันก็จะถอนขึ้นมาเพราะเราฝังลึกเกินเหตุโอเคนะขึ้นมาใบเดียวนี่นะ
ได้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 อืม
ไม่ดอกมัน ใบมันก็
เจอแสงเดี๋ยวก็ พ่อพ่อพ่อแสงกับหนำ
เดียวโอเคนะ
อืมเจอกันเดี๋ยวเขาก็ทะลึ่งขึ้นหา
ตัวนี้เหรอเอาตัวยาวไม่ดียาวกว่าไหม
ยาวกว่า
แป๊บ
เอาเถอะขึ้นไปอีกสิกระดึบขึ้นไปอีกนิดนึง
ยาวกว่าไหมแป๊บ
กระดึบขึ้นไปขวามืออีกหน่อย เอออะไรนั่นแหละ
นี่ฝั่งเดียวเราฝั่งเลย
รีบฟัง รีบฟังนี่ค่ะ
เราก็ขยายไปให้ใหญ่ก่อน ไม่ยากดีกว่ามันขยายไปมันก็ออกได้มันก็ไม่ขายอยู่ขนาดนี้หรอก โอ้ยเป็นน้ำมาแถวนี้
ไม่ยาลาปะสิใหญ่
ก็น้ำมันท่วมไง
อันนี้ล้างบ้านเอาชมชมมาใส่นะคะงัดมาจากฝั่งนั้นแล้วก็ข้างคลองนี้ก็ใส่คอสมอสไป อ่าเดี๋ยวก็จะมีเพิ่มอยู่นะคะใส่หัวสะพานตรงนั้นสักหน่อยนึงแล้วก็จะใส่ฝั่งนี้ต่อไปหาต้นกระเจี๊ยบด้วยส่วนฝั่งนี้หลังบ้านจะปลูกกระเจี๊ยบงวงช้างกับ
นี่เหลือตัวสุดท้ายแล้วป่ะ
น้ำเต้าเออข้างหลังเราข้างหลังนะจะไปหาแต่ปลาทองเนี่ยมันตื่นแถวนั้นนะเดินไป
นี่หรือเปล่าหรือสีเดียวกันกับตัวนั้น
สีสีไหนก็ใส่ที่รถตรงนี้
ผมเริ่ม
จ้ะนี่นี่ตรงนี้นี่ตื่นตื่นตรงยางลำเหลี่ยมนี่นี่ไม่ใช่ค่ะนี่ตรงนี้วันนั้นก็อย่ายืนนะถึงนักแข้งนักแข่งนี่เอง
เอาวิ่งไปเลยดีกว่า
วันนี้สีขาวนี่ไงบาน นี่พี่พี่ อันนี้สีขาวน้องจะบานนี่ นี่เลยค่ะตัวนี้ สีฟ้านี่
เราเดินหาเสียมเราดีกว่าเสียมเราอยู่ไหน
แล้วก็ตรงโน้นนะคะนี่ค่ะ ตัวเล็กอยู่ไหนเอ่ย มาแล้วลูกมาแล้ว นะคะพอดี
เอารถมาเก็บขี้ยาง
รถมาซื้อยางพาราพี่พี่ พอได้
ลูกชายเจ้าอยู่ไหนตอนนี้
พอได้ค่ากับข้าว
ลูกชายเจ้าอยู่ไหน
พี่เจ้าพี่พี่ พ่อใหญ่หาเสียมซ่าๆมันแดดนะคะ เดี๋ยวลังบานไป
ลูกชายเจ้าอยู่ไหน
จังว่าเด้อพ่อใหญ่เด้อ ขอบคุณพี่ๆทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้า เจอกันคลิปต่อไปจ้าพี่ๆจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า